รียบร้อยแล้วเนาะ มือเราก็คลี่นะครับ เนี่ยฮะจับหาชีพจรหัวใจเนาะ นิ้วแตะเข้าไปสามนิ้วเนาะอย่างเงี้ย โอเคนะครับ แตะไป
เกี่ยว
ว่าทำไมต้องวางท่าแบบนี้เราก็ดูตั้งแต่หัวจนถึงตัว xiphoid ใช่ไหมเราก็แตะไว้ เราจะสัมผัสได้มันเป็นตรงตัว apex beat ตัวนี้มันบอกอะไรเอ่ย มันก็จะบอกว่า intensity ใช่ไหม ถ้าหัวใจเต้นแรงแสดงว่า สุขภาพส่วนใหญ่จะดี ใช้ในงูได้เหมือนกัน แต่ถ้าความแรงมันน้อย แสดงว่ามันอาจจะป่วย อย่างเงี้ยครับ ให้เปิดถึงขนาดช่องปากเลยนะ แต่ว่าตอนที่เราวางยาอะไรเราค่อยมาตรวจสุขภาพอย่างอื่นครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่อาจจะฟื้นเราอย่างหนัก
อืม
หนึ่งสองสามครึ่งเลยนะ
ได้
ไม่ไม่ไม่ ทำเวลาอยู่ เริ่มขึ้น
นี่เดียวลูก แข็งแรงมากพวกนี้ แข็งแรงมาก
จะมีตัวหนุนตัว
มันจะเป็นตัวนั้นไม่เป็นตัวผู้
เริ่ม
เวลาเราจับได้มันจะเบาฮะ พอเราเบาปุ๊บเราค่อยๆเอาตัว steth เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ xiphoid เนาะ มันจะอยู่ตรงนี้ เนาะมันจะอยู่ประมาณนี้ฮะ เราสมมติว่าเราจับเนาะมันบางทีมันจะแบบสัมผัสไม่ค่อยได้ แต่เราจะรู้ว่าตำแหน่ง เราก็ใช้ steth วาง ทีนี้เวลามัน มันสลบแล้วเราก็ steth วางนี่เลยฮะก็วางท่าไปอย่างเงี้ย steth วางไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยเอาหูฟังมาใส่หูเรา เอา steth วางไว้เลย ให้มันนอนทับไว้อย่างเงี้ยครับ แต่เวลาเราเช็ค righting reflex ก็ต้องทำเนาะเราจับพลิก จะพลิกตะแคงก็ได้หรือจะพลิกอย่างนี้เลยก็ได้ครับ ถ้ามัน righting reflex มันหายไปมันก็จะไม่ช่วยตัวเองใช่ไหมโอเคนะครับ
เรื่องสี
อ่าตำแหน่งฉีด คือถ้าเราไม่สนใจว่า คือระบบ renal portal system เนี่ย บางทีมันก็ไม่สำคัญกับยุคยาใช่ไหม มันอยู่ตามชนิดยาที่มันจะขับทิ้งใช่ไหมครับ ทีนี้เวลาเราจะทำงานเพื่อนเราจับปุ๊บอย่างนี้เนาะล็อก อ่าสมมุติเนาะล็อกอย่างนี้ ปั๊บก็เปิดผ้าเพื่อดึงดึงขาออกมาขาหน้า ปั๊บ โอเคเบาๆเบาๆโอเคเราจะเห็นว่าต้นขามันใหญ่ เห็นไหม อย่างเงี้ยเราดูนะเห็นไหม เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย มันจะมีกล้ามเล็กๆเอง เราก็สามารถใช้ตรงนี้ได้ โอเคนะครับก็ให้ อย่าแทงลึกเกินไปนะอย่างเงี้ยเห็นเห็นใช่ไหม แม้กระทั่งกล้ามเนื้ออกตรงนี้ได้หมดเลยครับแต่แนะนำคือตรงนี้ ตำแหน่งนี้ ด้านข้างนะครับ เพราะว่าถ้าฉีดขาหลังเดี๋ยวมันจะมีคำถามเรื่อง renal portal system เขากังวลว่ามันจะถูกขับทิ้ง เนาะแต่ส่วนใหญ่ยามันก็จะมันก็มีฤทธิ์เพียงพอเช่นเดียวกันแต่เพื่อที่จะเลี่ยงเรื่องคำตอบนี้ใช่ไหมโอเค ต่อนะครับ ทีนี้เราจะตรวจที่อื่นนะครับ โอ้แข็งแรงมากเราตรวจที่อื่นแล้วก็เปิด เปิดทีละส่วน อ่า เราก็เปิดทีละส่วน เห็นไหมดูตา หัวเลิศมากเนาะม่านตาขยาย
อืม
สีชัดมากเลยครับปกติถ้าเครียดเนี่ยสีมันจะเปลี่ยนแล้ว นะ เราเห็นตาสามใช่ไหมเนี่ยมันจะเรามีรอยปิดแล้วนี่ตาที่สามหรือว่าเราปิดนานๆครับตรงนี้ เหมือนเราปิดไฟอะครับ ปึ๊บ pineal gland มันก็จะเริ่ม ไม่ตอบสนองไหมมันก็พอเมลาโทนินก็จะหลั่ง สักพักก็จะไปง่วง บางคนบอกสะกดจิตเหรอไม่ใช่นะมันเรื่องฮอร์โมนล้วนๆแต่ต้องใช้เวลาใช่ไหมก็กดไป
อ๋อ
แต่ตอนนี้คือตื่นตัวมากอะไรเงี้ยเราก็ใช้วิธีสมมติว่าเราจะให้นิ่งอ่ะบางทีเราจับอย่างเงี้ยมันก็จะ บางทีเราก็ใช้แบบนี้ restrain แต่เราไม่แนะนำเนาะ <laughs> อาจจะวิ่งได้ โอเคนะครับทั้งที่เหลือก็ตรวจตามร่างกายปิดหน้าเหมือนเดิม ปั๊บล็อกไว้นะครับ ตรวจตามร่างกาย เห็นไหมสีมันกำลังเปลี่ยน สีกำลังเปลี่ยนคือพ่อแม่พันธุ์เขาเป็นสีส้มครับ และพวกนี้จริงๆแล้วต้องถูกกำจัด พอมันออกมาเขียว ออกมาเขียวแต่พอมันเริ่มโตมัน มันเริ่มเออมันเริ่มกลายเป็น อีกัวน่าด่าง <laughs> อาจจะแพง อาจจะแพงกว่าเขียวหรือแพงกว่าส้มไปเลยก็ได้ โอเคนะนี้เราดูตัวผู้ตัวเมียเราดูยังไง เนี่ยครับ โอเคเราก็จะใช้โผบสอดใช่ไหม ก็คือใช้ใช้แท่งแก้วสอดใช่ไหมครับถ้ามันลึกแปลว่าอะไรเนี่ยตัวนี้เป็น hemipenis บางทีเราก็จะใช้วิธีคลึง แล้วก็บีบออกอย่างเงี้ยก็ได้ครับแต่ส่วนมากบางตัวถ้ามันยังเป็นเด็กมันยังไม่ค่อยตอบสนองใช่ไหม อย่างเงี้ยหรือแล้วก็สอดโผบอีกหนึ่งก็คือเราดู femoral pore เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่คือ femoral pore ตัวนี้เป็นตัวอะไรตัวผู้ เห็นไหมนี่คือเห็นไหมชัดเนาะ นะครับมันก็จะต่างกัน โอเคนะครับ
ที่ขาตัวเมียจะไม่
นี่ไง femoral pore ตัวเมียก็จะไม่มีครับ
ตรงตรงนี้ใช่ไหมคะ femoral pore
ถูกต้องแล้วครับ
อืม
โอเคครับ พอเราดูซ้ายดูขาโอเคตัวนี้สมบูรณ์ใช่ไหมกล้ามเนื้ออ้วนมาก
anterior ส่วนสามถ้วย วัน
อ่าจะอ้วนไม่อ้วนดูที่หางด้วยนะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็คือถ้าเราดูเนี่ย standard ใช่ไหม มันไม่ป่องอย่างเงี้ย แต่ว่ากินอาหารเป็นประจำใช่ไหมไซส์นี้เราก็จะได้ standard เวลาเราบอก body condition เราเท่าไหร่ เราก็จะรู้เลยว่าอันนี้ว่าอ่าไซส์มันได้
สามวัน
ทีนี้เวลาฉีดยาเนี่ยถ้าเราไม่กังวลใจนะเราก็สามารถฉีดอย่างเนี้ยแต่ไม่แนะนำพวกแคลเซียมหรือพวก nephrotoxic แม้กระทั่งเคตามีนที่เราจะใช้เนี่ยมันเป็น nephrotoxic ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไม่ได้ก็ฉีดขา
หน้า
หน้าหรือหนึ่งส่วนสามของร่างกายด้านส่วนหน้าก็คือแทนที่เราจะฉีดขาเราอาจจะมาฉีดตำแหน่งนี้ เราก็ดูครับ แต่มันเป็นซี่โครงหมดเลยเนาะมันก็ไม่เหมาะหนีไม่พ้นที่จะต้องเป็นต้นขาอยู่ดี โอเคไหมครับ อ่ะ เริ่มทำงาน
เดี๋ยวเปรี้ยว